กินเยอะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ได้นุรู้รู้ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีจ้าเจียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี ซี คุณนุชใช่ไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
เอาคุณนิดหน่อย <laughs> นุชคนไหนเนี่ย
ไม่รู้
เอ็ม ซี นิซี่และ พี ซี นิดหน่อยนะคะวันนี้อยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลาน event hall เดินลงมาต่อจากโรงแรมนี่ก็จะเจอกันเลยนะคะวันนี้เราอยู่กับแบรนด์ของ
เอลินดา
ALYNNDA อันนี้เราโพสต์แล้วเรียบร้อยนะคะในเพจ Sunee Tower ของเราค่ะ ALYNNDA ลดราคาแบบสุดพิเศษให้กับสาวๆโดยเฉพาะเลยทีเดียวช่วงนี้ก็เมษา summer แล้วแล้วลาพาเพลินอยากได้ชุดสวยๆไป เฮฮาปาจิงโกะในช่วงเมษาสงกรานต์นี้เนี่ยนะคะก็มาช็อปเสื้อผ้าสวยๆราคาพิเศษที่ ALYNNDA ได้เลยนะคะที่ Sunee Supermarket ของเรานั่นเอง เดี๋ยวขอเข้าไปกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะโซเชียลจ๋าเข้ามากันกี่คนแล้วเอ่ยเข้ามาแล้วก็ นะช่วยกันนิดนึงนะจ๊ะทำมาหากินกันนะคะกดไลค์กดแชร์กัน นี่โอ้ขอบพระคุณมากเลยเข้ามาแล้วนะคะหนึ่งท่านในตอนนี้เอาสองท่าน <laughs> นี่เราขอกดไลค์กดแชร์ก่อนนะ พีซีนี้หน่อยมีโทรศัพท์มาไหม
ค่ะ
เอากดไลค์กดแชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะสามท่านขอบพระคุณมากเลยค่ะที่เข้ามา ขอบพระคุณช่างภาพมืออาชีพของเราด้วยนะคะ <laughs> นะคะที่มาช่วยกันอันนี้อย่าสงสัยว่าเอ๊ะมุมกล้องเราเห็นไหมไกลกันมากเลย <laughs> ช่วงโควิดไงเนาะโควิดต้องแบบว่าระยะห่างกันนิดนึงเห็นไหมตอนนี้อุบลราชธานีทุกคนตามข่าวไหมคะเกือบ
ค่ะ
สี่พัน แล้วนะคะ <laughs> แฮชแท็กเราต้องรอดนะคะอย่างไรก็ตามแฮชแท็กเราต้องรอดนะคะโซเชียลในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยเขาก็รณรงค์การให้ผู้สูงอายุเด็กน้อยนะคะฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนกันเวลาที่แบบลูกหลานกลับมาบ้านนี่จะได้แบบรู้สึกปลอดภัย นะคะส่วนใครไม่ได้ไปไหนก็มาช็อป ALYNNDA สิคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ราคาพิเศษยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวจะพาไปชมกันเยอะมากเยอะมากวันนี้จะพาไปแบบเร็วๆเลยนะคะชาจะเชียวอ่ะมาเอาตรงไหนก่อนดีคะตรงไหนก่อนอันนี้ก่อนไหมคะอ่ะเอา
เอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้
กางเกงก่อนแล้วกันค่ะกางเกงนะคะจะเชียวนี่นะคะนี่เป็นกางเกงแบบว่าใส่ทำงานบ้างลำลองบ้างแล้วแต่นะคะหลากหลายเลยทีเดียวมีทั้งสีดำสีครีม
ค่ะ สีเขียวก็มีนะคะ
สีเขียวก็มีราคาพิเศษเลยถ้าซื้อตัวหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
สามร้อยเก้าสิบห้านะคะอันนี้มันคือเป็นกางเกงแบบเต็มตัวเลยใช่ไหมคะแต่นี่เดี๋ยวว่ามันเป็นเก้าส่วน
ค่ะ เจ็ดส่วนค่ะ
เจ็ดส่วนดูสิแต่ฉันใส่ไปเต็มตัวไปแล้วค่ะแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> เลยเขาจะเอาผิดกันไปว่าเต็มตัวเจ็ดส่วนนะคะจะเชียร์ถ้าจะเชียร์แบบว่าหุ่นดีสูงก็เวลาใส่มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ตอน เอ็ม ซี ซี นี่ก็อันเนี้ยเต็มตัวเลยค่ะเนี่ยซื้อได้เลย
<laughs>
ใส่ทำงานได้นะคะแบบนี้ใส่ทำงานได้เลยค่ะไม่ผิดระเบียบนะคะสามร้อยเก้าสิบห้าแต่ถ้าซื้ออ่ามาดูแต่ถ้าซื้อสามตัวจะได้ราคาพิเศษจะถูกลง
ค่ะ ไป ค่ะ
ให้ราคาเท่าไหร่คะสามตัว
เก้าร้อยเก้าสิบบาท้ค่ะ
โอ ถูกมากถูกไหมอะไรเช่นนี้เดี๋ยวดูสีกันดีกว่านะคะสีดำสีคร
จ้า สีดำมีหลายแบบนะคะ
ีมใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเอามาให้ดูเทียบกันเลยนะคะอันนี้อ่ะอันนี้นะคะสามสีนี้นะคะเราเริ่มตั้งแต่ไซส์ไหนคะกางเกง
ไซส์ S ค่ะ
S ไปจนถึง
เอ็กซ์ แอล
อืมก็คือมีไซส์ใหญ่ให้อยู่เนาะ
ค่ะ
อันนี้โอเคเลยอุ้ยตายแล้วใส่ได้นะเนี่ยจริงๆอืมกางเกงทำงานนี่ก็จะยานหมดแล้วนะช่วงเนี้ย ใส่ <laughs> ใส่ทำงานกันนิดนึงอันนี้กางเกงนะคะเดี๋ยวให้กล้องแบบแพนมาแพนมารัวๆก็จะมีหลากหลายไซส์เราจะไปแบบเร็วๆนะคะอันนี้จะเป็นสีแบบสีแบบพาสเทลนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบจัดจ้านนิดนึงเข้ากับ
ค่ะ
summer เห็นไหมสีมันก็จะแบบสีสันสดใส
สีเทา
อ่าหรือว่าจะเป็นแบบสีแบบนี้นะคะก็มีเช่นเดียวกันนะคะราคาเดียวกันทั้งหมดนะคะทุกไซส์เลยจ้า
ใช่ค่ะ ก็จะมีรูปแบบนี้ด้วย
อ่า เอาแบบนี้ด้วยนะคะนี่ทรงแบบนี้ด้วยลายๆแบบนี้ก็มีนะคะนี่ไซส์
ค่ะ มีราคาเดียวกัน
S คือเรามีครบไซส์อยู่แล้ว S ตั้งแต่
มีค่ะ
เอ็กซ์ แอล ก็มาเลือกได้ใครที่มาที่ตึกเนี่ยมาลองได้เลยส่วนใครช็อปออนไลน์ก็ถ้ามั่นใจในไซส์ก็ซื้อได้เลย
ค่ะ
นะคะตอนนี้เราเปิดออนไลน์กันแล้วค่ะสั่งรัวๆแอดมินนะคะรอรับออเดอร์อยู่นะคะเอามาดูฝั่งนี้กันบ้างอันนี้ก็ราคา
อันนี้ราคาพิเศษค่ะ
อุ้ยอันนี้ อุ้ยตายราคาถูกมากเลยไม่น่าเชื่อว่านี่คือขึ้นห้างดัง Sunee Tower ของเราเหรอคะราคานี้ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆกางเกงใช่ไหมคะ
อันนี้เริ่มต้นหนึ่งตัว ร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
ร้อยเก้าสิบห้าเราจะเชื่อดูป้ายเป็นความจริง
ค่ะ
เป็นความจริง
ถ้าเป็นโปรสามตัวห้าร้อยค่ะ
ซื้อ โอ้สามตัวห้าร้อย
ค่ะคะกันได้นะคะ
ตก ตกตัวเท่าไหร่คะประมาณสามห้าสิบห้าโอ้ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ถูกมากอยากไปซื้อตลาดนัดเลยนะคะแต่นี่คือของดีขึ้นห้างตึกสุนีค่ะ
ค่ะ
จะเชื่อดูค่ะสวยมากเลยเฉพาะกางเกงนี่ใช่ไหมคะ
ด้านโน้นด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ได้ไหมคะอันนี้อุ้ย
ใช่ค่ะ
นี่ เอ็ม ซี ซี เลงอันนี้อยู่นะเลงตัวนี้อยู่นะนี่ร้อยเก้าสิบห้าจริงๆเหรอคะ
จะเป็นใช่ค่ะ
โอ้ยชุดแสกสวยมากเลยร้อยเก้าสิบห้าฉันเชื่ออ๋อนี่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 อุ้ยคิดถึงตรุษจีนร้อยเก้าสิบห้าฉันใส่ได้นะเนี่ยฉันใส่ได้นะเนี่ยขอช็อปเลยได้ไหมอุ้ยสวยร้อยเก้าห้าค่ะ
นี่ก็จะเป็นเสื้อคลุมก็มีนะคะ
เสื้อคลุมเสื้อคลุมบางเบา
ใช่ค่ะ
เนี่ยร้อยเก้าห้าดูสินี่นี่นี่สวยจังเลยสีชมพูก็สวยโอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยร้อยเก้าห้าหรอทำไมมันถูกอย่างนี้ล่ะแม่เจ้า เนี่ย shelf นี้คือแบบดีงามมากเลยนะ shelf เนี้ย อ่ะ ปนกันสนั่นสนั่นอ่ะอ่ะเนี่ย ดูสิคะดูแฟชั่นร้อยเก้าห้าดูสิคะจระเชียว ร้อยเก้าห้าอู้ดีอ่ะด
อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ
ี โอ้น่ารัก เนี่ยอันนี้ก็เข้ารูปหน่อยแล้วก็ใส่แบบเข็มขัดสักนิดนึงอ้าวดูสิคะ
นี่มี ใช่ค่ะ
accessory ร้อยเก้าห้าอันนี้รวมรวมได้ไหมคะร้อยก็เอาไม่รวม accessory ซื้อเพิ่มเอานะคะ
ไม่รวมค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อเพิ่มเอา น่ารักอ่ะ ชอบ เนี่ยสาวหวานนะเนี่ยสำหรับสาวหวานนะคะร้อยเก้าห้า
ค่ะ
เนี่ย
นี่ก็จะเป็นยีนเลยนะคะ
เนี่ยก็จะเป็นชุดแบบว่าอาจจะเป็นยีนด้านบนด้านล่างก็เป็นแบบแม่เสือสาวอะไรเงี้ย
<laughs>
ร้อยเก้าห้านะคะสามตัวห้าร้อยจัดไปเลยค่ะ สำหรับ shelf นี้นะคะจะเชียวซื้อเสื้อปุ๊บซื้อกางเกงต่อนี่ไง ให้ได้ครบสามชิ้น อ้าวไม่อยากจะเชื่อว่ามีเสื้อแบบนี้ด้วยค่ะเอลิดา
มีค่ะ
โอ้ย ร้อยเก้าห้าเหรอคะ สวยๆแบบนี้ผ้าทงผ้าไทย
ใช่
ไปทางอื่นนี่เป็นพันนะคะ เป็นพันนะคะไปทางอื่นเนี่ย ลดสูงสุดก็หกเจ็ดร้อยแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
เหลือตัวเดียวไหมคะทางร้านเหลือตัวเดียวค่ะ
เหลือตัวเดียวค่ะ
เหลือตัวเดียวค่ะร้อยเก้าสิบห้าค่ะเซเชียล สงกรานต์เนี่ยไปทำบุญน่ะซื้อแบบนี้ให้ให้แบบคุณพ่อคุณแม่ใส่
ค่ะ
เนี่ยออกแนวยุค sixty แฟชั่นแบบยุค sixty เก้าสิบเนี่ยได้หมดเลย อืมร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะเซเชียล
นี่ก็แฟชั่นแขนยาว
เสื้อ เนี่ยโอ้ยตายหนาวค่ะหนาวช่วงนี้หนาว เมษาหน้าหนาวเลย ซื้อซะหน่อยร้อยเก้าห้านะคะนี่อ่ะกล้องก็มาดูเห็นไหมแล้วก็มีกระทั่งกางเกงยีน นะคะหลากหลายเลยค่ะ ใช่ค่ะเออ อ่ะอันนั้นก็ใช่เหรอคะตายแล้ว <laughs> อ่ะแต่เราเชื่อมาดูอีกมาดูอีกมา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 อ่ะไปเรื่อยอ่ะตรงนี้ตรงนี้
ทางไหนดี
ตัวนี้ร้อยเดียว
ร้อยเดียวค่ะ
โอ้จะยกตัวอย่างมาให้สักตัวสองตัวแล้วกันนะคะอ่านี่ร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวมาเลือก สำหรับ
ตัวนี้จะ
ไซส์เดียวเสียวหลุดนี่นะคะร้อยเดียวนะคะใครชอบใครชอบก็ร้อยเดียว
free size ค่ะ มีมัดมัดย้อมไซส์ S สองตัวนะคะ
อืมมีไซส์ S สองตัวใช่ไหมคะตอนนี้อุ้ย
ใช่ค่ะ
อุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ย ร้อยร้อยเดียวแล้วเดียวอ่ะกล้อง pan ไป pan ไปร้อยเดียวร้อยเดียวนะจ๊ะมาได้เลย ต่อต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
ตัวนี้โปร
ตอนนี้ตัวละ
สองร้อยแปดสิบห้าค่ะ
ซื้อสอง
ชิ้นราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ลดลงไปอีกนะคะเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะสำหรับนี้อ่ะ
ค่ะ และนี่จะเป็นกางเกงค่ะ
เลือกมาเลยค่ะเลือกมาสักตัวสองตัวนะคะให้ได้เห็นกัน อ่านี่อันนี้สุ่มนะคะนี่ก็การเป็นการสุ่มไม่ใช่กล่องสุ่มนะเราสุ่มให้ดู เออนี่นะคะนี่คือตัวละสองร้อยแปดสิบห้านะคะ
ค่ะ
อ่าคุณนิดหน่อยเอามายื่นมา นี่อุ๊ย เอ็ม ซี หาแบบนี้อยู่ค่ะ ฉันหาแบบนี้อยู่จริงๆอุ๊ยตายแล้วร้านนี้ตายตายตายจะได้กินเงินฉันอีกแล้ว โอ้ยเนี่ยหาแบบนี้อยู่
อืมมีสีนี้ด้วย
มีนะออกแนวแบบว่าเหมือนกางเกงผ้าฝ้ายอะไรพวกเนี้ย แต่ไปซื้อออนไลน์ที่อื่นน่ะแพงนะแพงอยู่นะจ๊ะ
อืม จะเป็น free size นะคะ
อืมอันนี้มันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบนี่ไงมันเป็นยางยืดเป็น free size ใส่ได้หมดเลยนะคะตอนนี้เนี่ยซื้อไปต้องตัดขานิดนึงนะคะสำหรับ เอ็ม ซี หรือพับขาก็ได้นะเสียดายเสียดาย สองร้อยแปดสิบห้า โอ้ยดีงามดีงามดีงามอ่ะกล้องมากล้องมา เนี่ยมากมายหลากหลายนะคะ อืม ทั้งราวเลยค่ะตอนนี้ซื้อสองชิ้นก็สี่ร้อยเก้าสิบไปเลยนะคะ
ค่ะ
ราวต่อมาค่ะราวต่อมา
ตัวนี้
นี่
สี่ร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
กางเกงนะคะกางเกงสี่ร้อยเก้าสิบห้า โอ้นี่ทรงสวยนะ ทรงออกในแบบทรงกระบอกใช่ไหมทรงเดฟอะเดฟ
ค่ะ ใส่ใส่ทำงานได้นะคะ
เดฟ สี่ร้อยเก้าสิบห้าซื้อสองตัว
เก้าร้อย บาทค่ะ
จัดไปเลยจ้ะ
คละกันได้นะคะกับเสื้อ
อ่ะ เสื้อนี่จะเป็นเสื้อออกแนวเสื้อทำงานใช่ไหม
ค่ะ
ลักษณะอุ๊ย แต่ก็สวยนะเดินห้างสวยจังเลยเห็นไหมนี่คือการสุ่มนะคะสุ่มมาแล้วสวยมากเลย เลิศ อ่ะนี่เหมาะกับสงกรานต์ก็ได้อยู่จ้ะ สีแดงไปเลยไหมอ่ะ
นี่นะคะ
แรงฤทธิ์กันไป สีแดงก็สวย อันนี้สำหรับสาวหวานนะคะ ระบายนิดนึงสี่เก้าห้าอ่ะอันนี้ไซส์นี่มันจะไม่ได้ครบไซส์นะคะจะเชียวจะมีคนแบบ เอฟ ไปเยอะแล้วอะ เอาดูฝั่งนี้กันสิ นี่ก็จะออกแนวแบบใช่ไหมสาวหวานอะไรพวกนี้แถวเนี้ย นี่ค่ะสวยอะผ้าดิบผ้าดีมาก
ค่ะ
ผ้าดีมากใส่เบาสบายแล้วก็แบบนี้คือไม่ต้องรีดเลยก็ได้นะคะโซเชียล ทรงนี้ครบทุกไซส์จ้ะ นี่อ่ะนี่ไปปล่อยใส่ปล่อยๆไปนะคะ
เป็นลูกไม้ค่ะ
อ่านี่อันนี้คุณแม่อันนี้ซื้อให้คุณแม่ สงกรานต์นะคะเนี่ยสวยๆเป็นลูกไม้
นี้ก็มีนะคะ
อ่า นี่ค่ะแล้วแต่ชอบนะคะกล้องแผ่นมาจ้ะ อ่าแล้วแต่ชอบนะคะดูได้เลย ทางด้านโซนนี้นะคะจะเป็นสินค้าราคาพิเศษ
ค่ะ
เห็นไหมมากๆเลยค่ะ
หนึ่งชิ้นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ค่ะ ถ้าซื้อสองชิ้นจะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ลดเยอะอันนี้มันก็แล้วแต่ป้ายนะคะบางชิ้นก็คือแบบพันกว่าหรือห้าร้อยกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ราคาไม่เท่ากันค่ะ
แล้วก็คำนวณเอาซื้อชิ้นหนึ่งก็ครึ่งราคาไปเลยนะคะเนี่ยดูแบบกันไปค่ะโซเชียล
ค่ะ
นี่คุณลูกค้านะชื่นชอบตัวไหนก็
อืม สีสวย
ลอง เอฟ ดูนะคะ เอฟ มากันได้เลยดูดูลายใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมนี่คือการปักนะคะ ปักลายแบบสวยงามมากถ้าเป็นลายนกยูงนะคะตัวนี้คุณลูกค้าที่ชื่นชอบไหมจ๋า สะดุดตา เอ็ม ซี นี่ ดูแขนซะก่อนค่ะ เพชรประมาณ หนึ่งหมื่น เม็ดนะคะอยู่ในนี้ เนี่ยสวยมากสวยมากตัวนี้ เห็นไหมราคาไม่ธรรมดานะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะแต่ว่าตอนนี้ขึ้นลด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ
ค่ะ
ครึ่งราคากันไปเลยจ้ะนี่ชอบมากเลยแบบดีไซน์เขาจะเก๋นะอ่ะ นี่เมษาหน้าหนาว จัดไปสิจ้าสักตัว นี่ค่ะแบบนี้ก็มีนะคะ นี่ก็ใช้ได้เป็น ตลอดปีตลอดไปอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
สาวหวานสาวหวาน ดูแบบเกาหลีมากอะดูคอเรียวมากเลยอะฉันจะเชื่อดูสิ เนี่ย สวยมากเลยนะคะคือโซนประมาณนี้ราคาก็ประมาณหลักพันพันกว่าแล้วก็หารสองไปถ้าอยากจะซื้อถูกกว่านี้
ค่ะ
ก็สองชิ้นไปเลยมันจะได้ลดเยอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นี่อันนี้ก็
นี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายนะคะ
เนี่ยอันนี้ก็สไตล์แบบว่า ออกแนวแบบแฟชั่นแบบปารีสนะคะได้อยู่
จะมีสูตรนะคะ
หรือใครจะซื้อเป็นสูทก็ได้นะคะเจ้าเชียว สูทนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองพัน สามร้อยเก้าสิบห้า ก็เหลือประมาณเท่าไหร่คะคือคิดเลขได้ใช้แล้ว
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบเก้าบาท
จริงเหรอ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เจ็ดร้อยกว่าบาทเหรอคะ
สองสามเก้าห้า
โอ้ นี่ก็จะ Amazing มาก
เจ็ดร้อยสิบเก้าบาท
โอ้ สูทเจ็ดร้อยกว่าบาท
ค่ะ
มาค่ะตรงนี้ต้องมาจริงๆนะคะอยากได้สูทสวยๆ แล้วจาก สองพัน กว่าหรือเจ็ดร้อยกว่าจะเชี่ยว ลูกค้าจ้าลูกค้ามาเลือกเลยเรามีครบทุกไซส์นะสำหรับสูทนะคะ เละ อ่ะแล้วก็นี่มาดูกล้องมาดูกล้องมาดูเนี่ยสวยอ่ะไปให้ดูแบบอืมดูแฟชั่นของเขาเนี่ยปารีสมากเลยค่ะ อ่ะกล้องมาตรงนี้ค่ะ มาดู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 นี่ สวยมากดูชุดนะคะดูชุดนี่อันนี้ชุดแบบอันนี้ชุดแสกนะคะฝั่งนี้เป็นชุดแสกค่ะแม่เสือสาว แสกก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ชุดแสกก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แสดงว่าพวกนี้ก็คือหลักร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ no เลิศมาก เนี่ยตัวนี้พันสี่เก้าห้าเนี่ยตัวเขียวเนี่ยค่ะพันสี่เก้าห้า
แต่ละชุด ราคาไม่เท่ากัน
มันก็จะลดเหลืออยู่แค่แบบ
ค่ะ ลดอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลด
หกเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยสวยเชียวเนี่ยเป็นชุดแสกสำหรับสาวหวานนะคะก็มาเลือกกันได้เลยจ้ะ มามากล้องตามมาเนี่ยมาดูมาดูทรง อืม ฟ้าไปเลยค่ะตัวนี้ นี่ก็สวยนะคะ ถูกใจ เอ็ม ซี ไหม ถูกใจตากล้องไหมจ๊ะ หรือว่าเนี่ยออกงานนะคะออกงานเกรดเรียบริบระยับสักนิดนึงนะคะตอนนี้ราคาพิเศษห้าร้อยเก้าสิบห้าซื้อสองชิ้นก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสเปเชียล
เก้าร้อยค่ะ
อ่ะนี่สีดำสีดำ ก็มีอ่ะสีดำสีทองอ่ะกล้องมากล้องมา แผ่นไปนะคะ เนี่ยดูให้ครบดูให้ครบชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็ว่ากันไป หรือแบบสไตล์แบบออกยีนไหมคะออกยีน แนวยีนแบบนี้ก็ได้
แต่นี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบห้าค่ะ เป็นโปรสองตัวเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะโอ้
อืม
โปรดีโปรดังเอดิดา
ค่ะ ก็จะเป็นแบบ อืม
นะคะเห็นไหมคะตอนนี้ก็สวย
อืม
โอ้ตายนี่อันนี้นี่นี่ เอ็ม ซี มากเลยนะเนี่ย เอ็ม ซี มากนะตัวเนี้ย ถูกใจมากเลยค่ะ ห้าเก้าห้า สวยสวยสวยคนยุก็ยุอยู่นะคะ ยุไม่ได้ซะด้วยใน เอ็ม ซี จะต้องได้เสียเงินตลอดนี่ ห้าร้อยเก้าสิบห้านะคะได้เป็นชุดแบบตัวยาว นี่ อันนี้เป็นเกาะอกเหรอคะตัวนี้
เป็นเป็นชุดชุดแสกค่ะค่ะค่ะ
อ๋อเป็นชุดแบบว่า อันนี้อ๋อมีตรงนี้ยังค่ะเป็นเปิดไหล่นิดนึงนะคะ
มีแขน
มีแขนเปิดไหล่นิดนึงนะคะ
<laughs> เปิดไหล่
เป็นแบบชุดราตรีออกงานได้ในราคาห้าร้อยเก้าสิบห้า
ใช่ค่ะ
คุ้มมากเลยจ้ะอากล้องตามมากล้องตามมา ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยๆอะไรสวยๆนี่อ่านี่ก็เป็นแบบชุดทั้งเสื้อทั้งกระโปรงนะคะเป็นเซ็ตชุดเลยนะคะห้าเก้าห้าเลยค่ะได้ทั้งเสื้อทั้งกระโปรง เซ็ตฝั่งนี้
สี่ร้อยเก้าสิบห้าค่ะ เป็นโปรสองตัวเก้าร้อยค่ะ
นี่อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกเซตนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่า สาวหวานนะคะชุดแสกมาเลยหวานหวานสวยๆ เออคละกันไปนะคะเอากล้องมา หลากหลายนะคะหลากหลายแล้วแต่ชอบนี่สาวหวานก็ว่ากันไปแบบพาสเทลหวานหวานอะไรเงี้ยใส่สบายๆในช่วง summer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่โอ้ อะไรอ่ะ <laughs> เก๋มากเลยอ่ะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยค่ะ เออดูเก๋นะจริงๆ
มีสองสองตัวนะคะ
อันเนี้ย อันนี้อันนี้โปรอะไรคะเนี่ย
โปรสามร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
โลสามร้อยเก้าสิบอ้าวนี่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 เมษาหน้าร้อน นี่ เออก็สวยอยู่เด้อ เนี่ย เออเป็นฮูดมีฮูดด้วยนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหมคะถ้าซื้อสองตัวราคามีมีโปรไหม
ค่ะ สองตัว ถ้าจะเป็นสองตัวจะเจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยอ๋อตกตัวสามร้อยห้าสิบก็คือจะลดลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาอีกนะคะนี่เลยค่ะอันนี้ก็เป็นชุดกระโปรงนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดกระโปรง
อันนี้ก็ใช่นะ
ใส่ได้ไซส์ S อันนี้เป็นกระโปรงเหรอคะ
กระโปรงค่ะ
อืมถ้าไม่บอกนิดนึกว่าเป็นเกาะอกนะคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะใส่ผิดกันไปอีกนะคะ
นี่ก็
อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดูหรือยังคะฝั่งนี้
ยังเลยค่ะ
เอาเหรออ่ะอ่ะมาดูมาดูมาดู นี่
<laughs>
เอาสิอ่ะนี่สามร้อยเก้าสิบห้านะคะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วแต่แล้วแต่มาเลือกได้เลยค่ะสาวๆเราชอบแบบไหนก็เลือกใส่กันได้นี่เก๋ๆนะเป็นชุดแสกแต่ว่ามีตัวนี้อยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมคะอันเนี้ยสามร้อยเก้าสิบห้าเลยเนี่ยใช่ไหมคะ
อยู่ด้วยกันค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาป้ายไม่ใช่อย่างนี้นะจะเชื่อว่าเขาลดพิเศษเนี่ยราคาป้ายคือพันสิบหกบาทเลยนะคะ
จะมีสองสีนะคะ
อ่าพันกับสิบหกบาทเลยนะคะทรงเนี้ยเหลือสามร้อยเก้าสิบห้านี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เฮริดาจัดหนักมากๆเลยค่ะกล้องแพนไปดูนะคะว่ามีแบบว่าดีไซน์อะไรบ้าง
<laughs> จะมีแบบนี้ เป็นผ้าลินินนะคะ
นะคะ นี่ไงเข้ากับกางเกงอันนั้นเลยอ่ะกางเกงเหมือนผ้าฝ้ายอ่ะตอนนั้นเลยอ่ะเนี่ยเข้ากันดีมากเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวให้กล้องแพนหน่อยนะคะมากล้องแพนมากล้องแพนมาจ้าดูดีไซน์ไปเรื่อยๆนี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเนาะนู้นนะคะที่บอกว่าเยอะมากเลยยังไม่หมดนะคะสำหรับฝั่งนู้นจะเป็นดีไซน์ออกแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ใหม่นะคะไม่ใช่เอลินดา
เป็นน้องใหม่ของเอลิด้า
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
อันนี้จะเป็น trendy ค่ะ
Trendy Outlet นะคะตอนนี้มาใหม่ล่าสุดเลยก็ไหนๆก็มาได้แนะนำไปด้วยกันเลยนะคะแล้วราคาแบบโดนใจมากสำหรับราคานี้นะคะอย่างเช่นฝั่งนี้เห็นไหมคะร้อยเก้าเก้า
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
นะ ตัวนี้เป็นแบบมือหนึ่งจากโรงงานเลยนะคะผ้าผิวเบาสบายร้อยเก้าเก้าเนี่ยก็มีเราเรามีสไตล์เริ่มจากอะไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ เริ่มต้นที่สี่สิบสี่ค่ะ
อ๋อสี่สิบสี่ก็เป็นแบบใหญ่ๆโคร่งๆไปเลยใส่แบบสบายๆไม่รัดรูปนะคะ
ค่ะ ค่ะมี
อ่ากล้องกล้องกล้องเข้าไปด้านในแล้วค่ะเข้าไปดูทรงดูอะไรข้างในไปเลยนะคะอันนี้อ่าเนี่ยลายต่างๆเลยนะคะอ่าด้านบนเห็นไหมคะตรงหุ่นนะคะก็จะมีแบบเสื้อที่แบบลายสวยๆหลากหลายเลยนะคะสะดุดตาตรงหัวหัวตุ๊กตานี่แหละค่ะอันนี้สะดุดมากเลย <laughs> ถ้าเป็นแบบเสื้อแบบนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
ตัวไหนคะ ในหุ่น ถ้าเป็นเสื้อยืดตัวนั้นมาใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นร้อยแปดเก้าค่ะ
อืมร้อยแปดสิบเก้าบาท
ถ้า ค่ะถ้าเป็นโปรสองตัวจะสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่อยู่ในหุ่นคือตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมาะกับช่วงสงกรานต์ อ่าเป็นเป็นแบบเสื้อผ้ามัดย้อม
ใช่ค่ะ
นะคะร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ร้อยแปดสิบเก้า อ่ากล้องเราก็ สาดไปเลยสาดไปเลยมีลายไหนสีไหนบ้างส่วนส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ ลายแฟชั่นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะก็ราคาเดียวกันร้อยแปดเก้าค่ะเอออันนี้ลายเสือใช่ไหมตากล้องบอกนี่แบบ
ค่ะ นี้ร้อยสามเก้าค่ะ
ลายแฟชั่นวัยรุ่นนี่ก็มีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ร้อยสามเก้านะ
ถ้าโปรสองตัวก็สองร้อยห้าสิบค่ะ
ถูกมากและเป็นผ้าดีผ้าคอตตอนแท้ใส่สบายนะคะไม่ร้อน
ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ไม่ร้อนเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าบอกว่าอีกสองสามวันนี้จะร้อนมาแล้วนะคะ นี่เราก็เตรียมตัวไว้ซื้อไว้เลยค่ะจะได้แบบว่าใส่สบายๆนี่ หลากหลาย หลากหลายสีหลากหลายสันให้ได้แบบดูกันแขนยาว นะแขนยาวก็มีนี่สองร้อยสามสิบเก้าใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึ
เสื้อสงกรานต์ค่ะยังไม่มีค่ะเสื้อลายดอกอ่ะ มา Trendy Outlet มีและราคาถูกมากสองร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ถ้าโปรสองตัวก็สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ยถูกลงไปอีกเห็นไหมนี่อันนี้จะเป็นแบบของผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้
แต่ถ้าผู้หญิงแบบ อยากจะใส่ก็ใส่ได้ก็ก็มัดเอาอะเนาะเนี่ย
เท่ๆค่ะ
เก๋ๆอย่างเซ็กซี่เล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ได้อยู่สองร้อยสามสิบเก้าถือว่าถูกมากเลยนะ
ค่ะ
นี่ อ่ะแล้วก็หมดแล้วยังคะหมวกหมวกนั่นขายไหมคะหมวก
ข้างใน หมวกขายค่ะ
<laughs> สะดุดตาหมวกมากเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ใบเท่าไหร่คะหมวก
สามร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
แอดมินบอกว่าให้ เอ็ม ซี ลองใส่ดู เราจะลองใส่ดูหน่อยนะคะถ้างาน อืม นี่ค่ะใส่ ว้ายลดมากเลยค่ะจริงๆน่าจะใส่ไลท์ตั้งนานแล้วนะจริงๆอ่ะเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ถ่ายรูปเลยแล้วกันนะคะนี่สวยมากเลยค่ะจะเชื่อเลยสิคะ สามร้อยเท่าไหร่นะคะ
สามร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
สามร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยเราเดินไปไหนนะแดดแรงๆเนี่ยเอาไม่อยู่ค่ะจริงๆนะคะไม่สามารถที่จะเลียผิวหน้าเราได้เลยค่ะแดดต่างๆเนี่ยนะคะ อ่ะสุดท้ายใช่ไหมคะตรงนั้นเชลฟ์ทางด้านนู้น ตรงนั้นใช่ไหมคะที่เป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตใช่ไหมที่คุณแบบนิดหน่อยอยากจะให้อยากจะให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะคะอันเนี้ย
ค่ะ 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 เสื้อเชิ้ตก็สองร้อยสามสิบเก้าค่ะ
อืมสองร้อยสามสิบเก้าบาท
ถ้าซื้อซื้อโปรสองตัวก็สี่ร้อยห้าสิบคละกันกับราวนี้ได้นะคะ
อ่า ค่ะแล้วก็มีเรามีไซส์อะไรบ้างคะ
เป็น free size เลยค่ะ
อ๋อใส่ได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใส่ได้หมดเลย
อื มโอเคนี่ก็แล้วก็อยู่ติดกันกับเอดิด้านะคืออยู่ตรงข้ามกันเลยอ่ะก็เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะฉันติดใจหมวกฉันไม่ยอมอันนี้แหละ
ค่ะ อยู่ตรงข้าม
ใครอย่ามาใครอย่ามาใกล้ เอ็ม ซี นะ
อืม
เอาหมวกหมวกตีนะ
<laughs>
นี่อันนี้ก็เป็นแบบว่าเสื้อยืด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม สองสามเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นแขนสั้น
สองร้อยสามสิบเก้าบาทสวยนะออกมาแบบทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะตรงเนี้ยเก๋ๆวัยรุ่นชื่นชอบราคาพิเศษ
<laughs> ค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคเนาะก็ใครที่สนใจนะคะก็มาดูได้ในมีนี่มีแปดสิบเก้าบาทก็มีนะฝั่งด้านนู้นน่ะ
มีค่ะแล้วก็มีตัวเอ่อสองตัวร้อยก็มีค่ะ
อืม สองตัวร้อยอีกต่างหากถูกมาก
ค่ะ <laughs>
เอฟกันมาได้เลยนะคะจะเชียวใครสนใจเนาะคุณนิดหน่อยหายไปไหนอะคะคุณมองไม่เห็นคุณนิดหน่อยหายไปไหนคะอ๋อ <laughs> ปีกหมวกมันบัง <laughs> ขออภัยด้วยค่ะจะเชียวคุณลูกค้าขอบคุณที่ติดตามนะคะวันนี้เราก็ไปเร็วหน่อยสินค้ามันเยอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็อย่างที่บอกไปก็มาได้เลยตึก Sunee Tower นะคะชั้นหนึ่งตรงลานอีเวนต์ฮอลล์นะคะทางขึ้นลงโรงแรมสุนีแกรนด์ของเรานั่นเองค่ะส่วนใครอยากจะ F ออนไลน์เราก็ยังมีให้ได้ F กันโปรโมชั่นเราอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ก็ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อ อ่ะก็ให้ถึงแค่แบบสิ้นเดือนเมษายนละกันถ้าสินค้าหมดแล้วก็หมดเลยนะคะจะเชียวตามนี้แล้วกันนะลูกค้าตามมากันได้เลยขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์ให้หนึ่งร้อยไลค์สำหรับหมวกใบนี้นะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะของ
นึก
Department Store ของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ